เป็นเด็กสวนกาแฟหน้าฝนบนดอยจังหวัดเชียงราย1 วัน กาแฟไทยที่มีมูลค่าการส่งออกมากกว่าพันล้านบาทต่อปี และที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ปลูกกาแฟที่มีคุณภาพ ไปทำสวนกลางหุบเขาทำเองตั้งแต่ขุดปลูกและเลี้ยงไส้เดือนเดือนเดือนว้า กว่าจะเป็นกาแฟ1แก้วต้องใช้เวลาดูแลนานกว่า 3 ปี ปลูกยังไงให้ยั่งยืนมีคุณภาพ และสร้างรายได้ได้มากที่สุดไปค่ะ เตรียมจอบเข้าสวนกันกับเด็กสวนกาแฟบนดอยสุดขอบประเทศเชียงราย
ลุงเป็นไร
ฮะ
ลุงเป็นไร
เนินมันสูง
อ๋อเนินมันสูง
อยู่บนเขาไง
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็
เธอมาเลย
<laughs> ขอหายใจแป๊บนึงเดินทางมาถึงสวนกาแฟแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาเป็นเด็กสวนกาแฟกัน แต่ว่าเราจะมาเป็นกันสองคนอะบ่ได้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เราจะต้องมีลูกพี่
ต้อนรับเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียกพี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตนะ
ครับ
ก็คือเป็นคนดูแลสวนกาแฟที่นี่
ครับ
อ่ะอย่างแรกเลยดูถามก่อนเลยพี่โอ๊ตข้างหลังอันเนี้ยมันคือต้นกาแฟอะไรคะ
นี่คือกาแฟอาราบิก้าถ้าเราปลูกอาราบิก้าในความสูงต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ต่ำกว่า 800 เมตรนะครับจะมีปัญหาด้านคุณภาพก็คือต้องสูงจากระดับน้ำทะเลเกิน 800 เมตรขึ้นไป
เกิน800
ก็เลยจะเป็นอาราบิก้าที่ดีที่สุดช่วงที่หนูมาเนี่ยตอนนี้คือช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะหนูจะได้ทำอะไรบ้างเพราะว่าเท่าที่หนูดูตอนเนี้ย
อืม
น้องๆกาแฟเนี่ยก็คือยังไม่เกิดกันน้องๆเขาก็ยังแบบอยู่ในหวันอยู่กำลังจุติอยู่
เอ่อ
ก็เลยอยากรู้ว่าน้องเนี่ยเขาจะเกิดเมื่อไหร่น้องเขาจะมาเมื่อไหร่แล้วช่วงเนี้ยเนี่ยถ้าหนูมาเนี่ยหนูจะได้ทำอะไรบ้างคะพี่
อ่า ลองปลูกกาแฟดูให้มาเป็นชาวสวนแบบจริงๆเลยสักวันหนึ่งเนาะกาแฟจะเริ่มสุกประมาณสักเดือนพฤศจิกา
อุ้ย อุ้ย อ๋อสิ้นปีเหรอ
นะครับแล้วก็จะเก็บเกี่ยวไปจนสักประมาณเดือนกุมภาเดือนมีนาก็จะหมดนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในเวลานั้นในปีนั้นๆมาวันนี้ก็ดีเลย
อืม อืม ค่ะ
มีกาแฟให้ปลูกนะครับแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ทำตัวไม้ร่มเงาไปทำตัวพื้นที่พืชคลุมดิน
อุ้ย วันนี้เราจะได้ปลูกกันแล้วก็เรียนรู้ด้วยว่าทำยังไงให้น้องเนี่ยยั่งยืนกับธรรมชาติมากที่สุดฝากพี่โอ๊ตด้วยนะคะ
อ่า ไป
ลุย
การจะมาเป็นเด็กสวนกาแฟในวันนี้เนี่ยพอเราได้คุยกับพี่โอ๊ตถึงวัฏจักรของการทำฟาร์มที่นี่แล้วเราก็เลยนึกถึงเกม Harvest Moon เลยค่ะทุกคนโดยเรานะคะจะเริ่มจากการคัดเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพไปเพาะในเรือนเพาะชำก่อนค่ะจนกว่าน้องเนี่ยจะโตเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์แล้วเรานะคะก็จะนำน้องเนี่ยไปลงแปลงปลูกรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลเป็นอย่างดีจนกว่าจะอายุ 2-3 ปีจนน้องเนี่ยมีผลเชอรี่สีแดงๆแล้วก็จะทำการเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูหนาวนำไปล้างตากแล้วก็คั่วเป็นเจ้ากาแฟที่หอมอร่อยต่อไปซึ่งวันนี้เด็กสวนกาแฟอย่างเราก็จะเริ่มทำกันตั้งแต่ขั้นตอนตอนปลูกน้องกาแฟเลยจะเป็นยังไงปะเริ่มเกม
ท่านผู้ชมดูทางที่เราเดินไปสิคะ นี่บอกแล้วว่านี่คือสวนกาแฟที่อยู่กลางหุบเขาแล้วก็แบบสวยมากๆเลยนะ ดูทางเดินโอ้ยเป็นต้นหญ้าต้นดอกไม้ต้นอะไรไม่รู้แต่ว่า น่ารักมากเลยดูสิ พี่โอ๊ตแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบไร่กาแฟที่แบบปลูกแบบเอาไปขายขนาดนั้นแต่ว่ามันคือเหมือนที่พัฒนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คือในบริเวณนี้ก็จะมีเกษตรกรที่เขาปลูกกาแฟนะครับเขาก็มาเรียนรู้กับเรานะมาฝึกอบรมกับเรา
อืม ค่ะ
หรือคนงานที่ทำงานในฟาร์มเนี้ยนะครับก็มีสวนกาแฟกันทุกคนแหละ
อืม
เขาก็ใช้เทคนิคที่เขาทำทุกวันที่เราสอนเขาเนี่ยกลับไปทำที่บ้าน
อ๋อเขาก็เลยเรียกว่าสวนกาแฟ ไม่ใช่ไร่กาแฟเนอะ อันนี้คือที่ที่เราจะมาทำกันในวันนี้เหรอคะ
ครับเดี๋ยวเรามาปลูกซ่อม
ว้าว
กาแฟตรงนี้กันสัก 4-5 ต้นไหม
4-5 ต้น โอเคค่ะอ๋อก็คือตรงนี้อ๋อพี่เขาวางอันนี้เอาไว้
ครับ วัดระดับไปให้แล้วด้วย
คือยังไงอะวะระดับ
ระยะปลูกตรงนี้นะครับเราใช้ระยะ2 เมตรมันจะเป็นช่วงที่กิ่งของกาแฟเนี่ยมันประสานกันพอดี
อ๋อไม่ชนกัน
นะครับ ไม่ชนกันพอดี
ก็เราจะเป็นน้องต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนู้นต้นหนึ่งห่างไปเรื่อยๆต้นละ2 เมตร
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ต้นกล้าที่เรานำมาปลูกในวันนี้นะครับก็จะมีอายุประมาณสัก6 เดือนนะครับ
พี่หนูอยากรู้ก่อนที่เราจะเริ่มปลูกกันนิดหนึ่งสมมุติว่าถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะ เขาอยากจะแบบคิดเล่นๆเลยนะปลูกที่กรุงเทพได้ไหม
ปลูกได้นะ
ปลูกพี่ปลูกแบบหลังคอนโดอ่ะ
ปลูกได้นะ
จริงเหรอ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยติดลูก
อ๋อ ก็คือได้คุณภาพไม่ได้ดีเท่าบนดอยว่างั้นเถอะ
ปลูกเล่นๆเอาต้นสวยๆปลูกดมกลิ่นดอกโอเค
เราต้องทำยังไงต่อคะพี่โอ๊ต
เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูก่อนเนาะ
จากที่เราเป็นผู้ดื่มวันนี้เราจะเป็นผู้ปลูกกันเลยทีเดียวเชียว
พี่ปลูกแค่ต้นเดียวนะที่เหลือพลอยปลูกให้หมด
ว้าย
ว้าย ไม่ต้องมามองฉัน
ว้าย
ว้าย
มาร์กจุดไว้แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะขุดหลุมเนาะวิธีการขุดหลุมเนี่ยเราจะใช้ขนาดหลุมที่กว้าง50ยาว50ลึก 50นะครับ
ค่ะ อื ม
ก็เพื่อให้มันโปร่งแล้วเราเดี๋ยวเราจะปรุงดินให้มันนะครับ
อืม โอ้โห
แรงๆนะแข็งปักเลย
พี่จะต้องง้างมันสูงขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าสูงแล้วมันได้แรงเดี๋ยววิธีขุดนะครับเราเอาหน้าดินเนี่ยไปไว้ด้านหนึ่งนะครับดินข้างล่างเนี่ยเรามาไว้ด้านหนึ่ง
ค่ะ อ๋อเข้าใจละก็คือพี่เขาแยกกับขุดเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็กองมาด้านนี้คือชั้นบนแล้วพี่โอ๊ตเนี่ยก็ย้ายมาด้านนี้เพื่อที่จะเอาดินชั้นล่างอะไว้ด้านนี้
ใช่ สาเหตุที่เราเอาดินแยกดินชั้นบนกับดินชั้นล่างนักเรียนตอบครูซิว่าดินชั้นบนกับดินชั้นล่างเนี่ย ดินชั้นไหนมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่ากัน
อุ้ย
ชั้นล่างค่ะครู
ผิด
อ้าว
ว้ายมั่นใจว่ะ
อ้าว มันไม่โดนอะไรเลยข้างล่างมันต้องอุดมสมบูรณ์กว่าหรือเปล่า เถียงครูเถียง
โดย
พี่
ครู
ทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับดินชั้นบนเนี่ยมีกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตมากกว่ามีการทับถมของซากพืชซากสัตว์จะอยู่ข้างบนมากกว่า
อาจารย์
ข้างล่างเนี่ย
อืม
แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่แต่เดี๋ยวเวลาเราปลูกเนี่ยเราจะเอาดินชั้นบนลงไปอยู่ข้างล่าง ดิน
เห็นหนอนด้วย
แล้วก็ดินชั้นล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอ
โอเค
เรามีตัวช่วยอยู่2ตัวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือปุ๋ยหมักนะครับที่หมักจากซากใบไม้เศษกิ่งไม้นะครับแล้วก็อาจจะผสมกับปุ๋ยไส้เดือนนะครับ
อืม
ในช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ยเรามีเปลือกกาแฟเยอะ
ค่ะ
แทนที่เราจะทิ้งไปเปล่าๆนะเราไปเลี้ยงไส้เดือน
ค่ะ
สองอันนี้เป็น ขี้วัว นะ
แสดงว่าวิชาวิทยาศาสตร์ตอนป.5 ของพลอยได้ผล
ได้ใช้ด้วยวันเนี้ย
นะครับสุดท้ายเดี๋ยวเราใช้ปุ๋ยเสริมไปให้มันหน่อยนะครับอันนี้เขาวัดมาแล้วนะเขาใช้กิ่งไม้มา
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นตัวตวงเลยอัตราส่วนตรงนี้เนี่ยปุ๋ยหมัก2 กิโลแล้วก็ปุ๋ยคอกเนี่ย2 กิโลนะครับเทลงไปเลยถ้ากระป๋องขนาดนี้ก็สักประมาณครึ่งหนึ่ง
อ๋อเทปุ๋ยลงไปก่อน ค่ะอย่างละครึ่ง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนปรุงอาหารเหมือนกันเนาะ
เหมือนปรุง
แล้วก็คลุก
เอากบหลุมละ
ก็คือเอาดินที่ดี มาสลับกันหมายถึงว่าเราเอาดินข้างบนที่พี่เขาบอกว่าดีใช่ไหมเอามาแยกไว้ก่อนแล้วว่าเรากบจริงๆแล้วเนี่ยเอาไว้ชั้นล่าง แล้วก็ดินชั้นล่าง
อุ้ยอันนี้
พี่ก็โหดเกิน
ตัวชี้วัดว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์
อะไร
หลอนเลย
จับดิพลอย
ไม่เอานะกลัวตกใจหมดเลย
เทส
ตอนเวลาปลูกง่ายนะครับ
ค่ะ
เนาะหลังจากที่เราถมหลุมเรียบร้อยขุดแค่หลุมขนาดที่พอดีกับต้นเอาตัวออกก่อน
อ้าวเอาอะไรออกก่อนนะ อ๋อถุงเหรอ
ถุง
ดีนะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
อ๋อ
ปลูกแล้ว
กบน้องลงไป
จบแค่นี้เอง
เอ
จากนี้จ๊นถึง ผลผลิตชุดแรกใช้เวลาอีกประมาณ3 ปี
3 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
นะ
ย
อันนี้อยู่แล้วนะ ทีนี้ที่เหลือพลอยลุยไว้ลุย
โอ้โห
พี่ไปแล้ว
เอ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
ครูสอนไปแล้วนักเรียนไม้เรียวพร้อม
โอ้ยถือไม้เรียวจริงจังด้วยนะเอาแล้วนะ
เดี๋ยวถามก่อน
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตปะเนี่ย
โอ้โห เคยเห็นผมจับจอบเหรอครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้
ลอง
ค่ะ ดูไม่มี
ท่าไม่ได้เลย
เว้ย
เป็นไร
ไส้เดือนคนที่กลัวไส้เดือนและหนอนที่สุดในชีวิตจะต้องมาอยู่ท่ามกลาง
อย่าไปกลัวน้องไม่ทำอะไร
ฉั นไม่กลัวอะไรเลยยกเว้นหนอนและไส้เดือนในชีวิตเฮ้ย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  ฉันจะรอดไหมเนี่ย
ดูหน้าอาจารย์แบบลุ้นแบบอ้าย อ่า
ต่อมาก็จะเป็นอึวัว ไม่เหม็นมันไม่เหม็นนะ
ย่อยสมบูรณ์แล้ว
อ๋อมันย่อยสมบูรณ์แล้วผมจะมาชิมนะครับ
พลอยชิมด้วยพลอย
เอ้ยจริงปะเนี่ย
แบกิวไงแบกิวเอ้ย เครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก แต่ชอบอันนี้มากเลยอะความที่แบบเขาเอาของธรรมชาติอะเป็นที่ตวงอะมันคือไม้ไผ่ป่ะคะพี่
ใช่ทำจากไม้ไผ่
ไม่ไป
แบบหั่นไม้ไผ่มาแล้วก็เป็นที่ตวง โรยลงไป เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ฉันพอเป็นสะใภ้ฟาร์มกาแฟได้ไหม
เฮ้ยส่งได้นะได้อยู่
คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาดิน ด้า
ด้านด้าน
นบนด้านนี้ กบลงไปแล้วก็ด้านนี้กบลงมาเพราะว่าด้านดินด้านนี้มันคืออยู่บนที่สุดแล้วก็จะเป็นดินที่มีคุณภาพดีที่สุด
ถูกต้องครับ
พี่โอยกมือพี่โอยกมือยกมือ
ขั้นตอนปกติก็คือเขาอะก็จะปึ๊กปักเป็นหลักไว้ก่อนแล้วเขาก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วค่อยกลับมาปลูกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เราจะปลูกไปทีละหลุมเลย แล้วเราก็จะคว่ำปึ้ง มันก็จะดิ
นี่
แล้วก็กบ แต่ขั้นตอนนี้เนี่ยเราขอเพิ่ม จากพี่โอ๊ตนิดหนึ่งต้องกบด้วยความรัก
โอ้ จริงจริง
เติบโตดีๆนะลูกและเจ้าก็จะเป็นกาแฟที่แข็งเดียว
เป็นไรเป็นไร
เจ้าก็จะเป็นกาแฟที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าอีก3 ปี ตุ้งตุ้งตุ้ง สบายสบายไม่ชอบ
เออ เอออุ้ยดินกระจายกระจาย
เรียบร้อย โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงไหนคะพี่
ตรงนี้เราจะมาปลูกตัวพืชคลุมดินกันนะครับ
พืชคลุมดินเหรอ
ทำไมต้องคลุม
หนูก็ไม่รู้
เราลองนึกภาพนะครับว่าพื้นที่มันเป็นดินโล้นๆนะครับมันจะต้องถูกแสงแดดมันต้องถูกลมมันต้องถูกน้ำฝนนะครับกัดเซาะสูงมากเลยนะครับทุกวันทุกวันมันทำให้กิจกรรมของจุลินทรีย์ในพื้นผิวเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันลดลงการ ปลูกพืชคลุมดินเนี่ยก็ช่วยให้มันลดผลกระทบเหล่านั้นนะครับเวลาฝนตกลงมา
อ๋อ
มันก็ ลดความแรงนะครับ
อ๋อเข้าใจ
นะทำให้มันมีร่ม
ค่ะ
ทำให้จุลินทรีย์มันเจริญเติบโตได้แล้วก็มี เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราปลูกพืชคลุมดินที่มันสามารถจะคลุมได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะไม่ต้องทำหญ้าเลยไม่ต้องถางหญ้า
เหรอ
ส่วนใหญ่เราจะใช้พืชตระกูลถั่วเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกตัวถั่ว เขาเรียกถั่วอามาริโลเนาะถั่วชนิดนี้เติบโตเร็วนะครับแล้วก็มีอายุหลายปี
ทำให้มันแบบว่าในดินข้างใต้เนี่ยมันก็จะแบบมีจุลินทรีย์เยอะมากขึ้นให้กับต้นกาแฟของเรา
ใช่ครับ เดี๋ยวให้พลอย สองกอเนาะ
ค่ะ
อยู่ได้กี่วันนะ
โอ้โห
เพราะว่าเนี่ยมันยังไม่ได้ปลูกอีกประมาณ3ไร่อ่ะ วิธีปลูกนะครับมีอุปกรณ์ง่ายๆก็คือไม้จิ้มนะครับ
ค่ะ
จิ้มเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ
ก็กดมานิดนึง
อ๋อแค่นี้เลย
แค่นี้แหละ นะครับแค่นี้ก็อยู่ละ
ชอบอ่ะมันแบบเหมือนมีเทคนิคอะไรที่ใช้ธรรมชาติกับธรรมชาติด้วยกันหมายถึงว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติจริงๆเขาบอกว่ามีฝนก็จะทำให้เมล็ดกาแฟเติบโตได้ดีใช่ไหมแต่ถ้ามีฝนมากเกินไป ก็จะทำให้กาแฟของเรามีผลเสียได้แล้วจะทำยังไงในเมื่อเราห้ามฝนไม่ให้ฝนตกไม่ได้ เราก็ใช้ธรรมชาติเหมือนเดิมนั่นแหละในการปลูกเพื่อจะ ห้ามมันแบบไหลแมลงมันก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้คอยดูแล เนาะเจ๋งอ่ะ และขณะนี้เราก็มาอยู่กันที่กองหญ้าแฝกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อันนี้พี่จะให้หนูมาทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวจะให้ปลูกหญ้าแฝกจะเอาไว้ใช้สำหรับการป้องกันการชะล้างเพราะว่าในพื้นที่สูงเนี่ยมันมีการบ่าของน้ำการไหลของน้ำเนี่ยมันแรงมากเนาะ
อืม
หญ้าแฝกมันมีคุณสมบัติตัวนึงคือ
ค่ะ
ความยาวของรากเนี่ย
ค่ะ
มันยาวได้ถึงเกิน3 เมตรเลยนะ
อ๋อ
เพราะนั้นมันจะช่วย ยึดจับตัว ดินเอาไว้เวลาที่ฝนมันตกหนักๆนะครับก็เราจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวกั้นไม่ให้น้ำมันไหลบ่าแรงเกินไปตัวพืชคลุมดินตะกี้ที่ปลูกถั่วเนี่ยระบบรากมันไม่ได้ลึกเท่ากับหญ้าแฝกหลักการของ
ค่ะ อืม
การเกษตรเชิงฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
เราต้องปลูกพืชให้หลายชนิดเพื่อสร้างความหลากหลายทางชีวภาพเราไม่สามารถปลูกแฝกได้ในสวนกาแฟเพราะว่าต้นมันสูง
อืม อ๋อเข้าใจละ
แต่ว่าน้องเนี่ยมันเป็นพืชต้นเตี้ยพืชคลุมเนี่ยเป็นพืชต้นเตี้ย
ค่ะ แต่ละที่ของในสวนกาแฟเนี่ยมันก็จะมีความโค้งความสูงความชันเลยอย่างนี้น้องคนเนี้ยก็จะอยู่ได้ข้างบนได้ดี
ใช่ครับ
ส่วนน้องคนนี้ก็จะอยู่ตรงต้นกาแฟได้ดี
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เริ่มกันเลยค่ะ
มาครับ
โหวันนี้นี่รู้ทุกขั้นตอนจริงๆอุ้ยเฮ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 ้ยกู
โอ้ย
นอกจากที่จะมีความหลากหลายทางต้นหญ้าแล้วยังมีความหลากหลายทางไส้เดือนและหนอนด้วยเช่นกัน
ความหลากหลาย
ค่ะ
ไม่ต้องทำหลุมเยอะเพราะเดี๋ยวรากมันจะไชลงไปเอง
อืม
ก็ แซะแค่ประมาณสัก1 คืบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยเหมือนเดิม
นี่แหละ นะสักกำมือหนึ่ง ช่วยมันหน่อย
ค่ะ
กดแค่นี้แหละนะครับ
อ๋อแค่นี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะแตกกอมานะครับ
อ๋อ
ข้างล่างก็เจริญเติบโตลงไป
แล้วอันนี้คือพี่โอ๊ตคือทำอยู่ที่สวนนี้อยู่แล้วป่ะคะ
พี่ประจำที่สำนักงานใหญ่ ของเนสกาแฟครับ
อ๋อของเนสกาแฟ ก็คือแสดงว่าอันเนี้ยที่พี่ทำสวนหรืออะไรที่พัฒนากาแฟก็คือเพื่อที่จะพัฒนาเมล็ดกาแฟให้ทางเนสกาแฟด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ
ในขณะเดียวกันตรงช่วงต้นน้ำเนี่ยเราก็ดูเรื่องเกี่ยวกับการเพาะปลูกการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเพราะว่า ตัวที่มาของวัตถุดิบเนี่ยมีความสำคัญมากๆ
หนูอยากรู้ว่าทำไมทางเนสกาแฟเขาถึงใช้วิธีนี้ในการดูแลกาแฟอะค่ะคือเหมือนหนูอะไปแบบว่าดูไร่กาแฟมาใช่ไหมมันก็จะมีวิธีการดูแลแบบหลายแบบแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเชิงฟื้นฟูป่ะคะ
ใช่ครับเราเรียกว่าเกษตรเชิงฟื้นฟูหรือ regenerative agriculture นะครับเพราะว่าการทำการเกษตรเนี่ยมันต้องทำด้วยความรับผิดชอบด้วยนะครับเพราะนั้นเราไปดูถึงเรื่องของความ อุดมสมบูรณ์ของ ดินน้ำความหลากหลายทางชีวภาพนะครับหลักการที่เราใช้ก็คือง่ายๆก็คือปกป้องทดแทนแล้วก็ฟื้นฟูนะครับให้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตกาแฟทั้งหมดเนี่ยมันสามารถใช้ได้ในระยะยาวสุดท้ายแล้วตัวการเกษตรเชิงฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ กาแฟเนี่ยมีความเพียงพอต่อความต้องการในอนาคตนะครับเกษตรกรก็มีรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ธุรกิจอยู่ได้เกษตรกรมีรายได้ธรรมชาติก็อยู่ได้ยั่งยืนมากขึ้นและที่สำคัญผู้บริโภคก็จะได้กาแฟที่คุณภาพดีและราคาถูก โหทุกคนคือ win-win หมดเลยอะ
พอพี่โอ๊ตพูดคำว่าเกษตรเชิงฟื้นฟู ฟังดูเนี่ยก็อาจจะเข้าใจยากใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์มันใกล้ตัวมากๆ และใหญ่กว่าที่เราคิดนะคะ เพราะสิ่งนี้เนี่ยสามารถช่วยโลกเราได้ค่ะแต่มันจะยังไงนั่นหรอ เพราะปกติอย่างที่เราเข้าใจนะคะ ยุคนี้เนี่ยการปลูกอะไรอย่างหนึ่งแบบไวๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตเร็วก็อาจจะใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลง ปลูกพืชเพียงอย่างเดียวในแปลง แต่แนวคิดนี้เนี่ยกลับสวนทางกัน ก็คือการปลูกเพื่อผลผลิตที่สมบูรณ์แถมได้ฟื้นฟูธรรมชาติไปในตัวด้วย หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการดูแลดินให้มีสุขภาพที่ดีแพร่ความอุดมสมบูรณ์ไปยังสิ่งที่เราปลูกนะ อย่างการปลูกพืชคลุมดิน ปลูกแฝกอย่างที่เราได้ทำกันไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการทำปุ๋ยหมักไส้เดือนดินสายพันธุ์ขี้ตาแร่แทนการใช้ปุ๋ยเคมี โดยใช้กากเมล็ดกาแฟในการเลี้ยงเจ้าไส้เดือนพวกนี้ด้วย แอบบอกว่าปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยราคาแพงมากนะคะทุกคน รวมถึงการไปปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทย เพื่อเป็นต้นไม้ใหญ่บังร่มเงาให้กับน้องต้นกาแฟ ไม่ให้รับแดดจนเครียดเกินไป นี่แหละค่ะ ก็จะทำให้แปลงพืชผักหรือฟาร์มของเรา มีอายุยั่งยืนยาวนานมากขึ้น ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นมากด้วย
โอเค แล้ววันนี้นะคะ เราก็ไปดูกระบวนการทำสวนกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สิ่งที่ได้ดูก็คือกินดีกว่า แต่ที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือเนสกาแฟ Blend and Brew สูตร Rich Aroma นะคะทุกคนเนสกาแฟนี้เป็นกาแฟที่เราแบบดื่มประจำอยู่แล้วด้วยนะ ก็คือถ้าใครที่ได้ดูช่องเราบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าเราเอาน้องเนี่ยไปเที่ยวด้วยค่อนข้างที่จะเยอะบนยอดเขายอดดอย ตื่นเช้าดูทะเลหมอกอะไรเงี้ย คือมันต้องมีกาแฟไง get ปะแล้วสิ่งที่มันแบบพกพาง่ายที่สุดก็คือเจ้าซองเล็กๆ อันนี้เนี่ยแหละ แค่ฉีกแล้วก็แบบชงแล้วก็ดื่มได้เลยเนาะ ซึ่งเจ้าสูตรนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยบดแล้วก็คั่วจากกาแฟ 2 สายพันธุ์เลยนะ ก็คืออาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้า โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมเจ้าเนสกาแฟ Blend and Brew สูตร Rich Aroma กันนะครับผม หอม แล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมากๆ กินตอนที่แบบร้อนๆนะยามเช้าอากาศเย็นๆ ก็คือแบบเข้ากันมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้แหละ
การมาเป็นเด็กสวนกาแฟบนดอยในฟาร์มสาธิตของเนสกาแฟวันนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่ากว่าจะเป็นกาแฟแก้วหนึ่งที่เราได้กินทุกวันนี้เนี่ยเขาต้องใช้เวลาดูแลทุกต้นทุกเมล็ดอย่างตั้งใจ และนอกจากจะได้รับผลผลิตที่ดีแล้ว เขาก็ยังให้การฟื้นฟูดูแลรักษากลับคืนธรรมชาติไปด้วย มั่นใจได้เลยค่ะว่า 100% ของเมล็ดกาแฟที่เนสกาแฟเลือกใช้ ผลิตจากฟาร์มที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเนสกาแฟด้วยค่ะ ที่ชวนเรามาสวนกาแฟแห่งนี้ได้ค้นพบจุดกำเนิด ว่ากว่าจะมาเป็นเนสกาแฟที่เราได้ดื่มกัน แถมยังได้ดูแลโลกไปในตัว เหมือนกับแคมเปญที่เขาทำนะคะ ปลุกความรักกับเนสกาแฟ Make Your World ผ่านความเข้าใจเรื่องการเกษตรเชิงฟื้นฟู ดีใจมากๆเลยที่ได้เดินทางมาที่นี่จังหวัดเชียงราย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย